สวัสดีครับพี่น้อง เดินเล่นชมบรรยากาศข้างล่างมื้อนี้ หาเบิ่งน้ำแข็ง <laughs> มีแต่น้ำแข็งทั้งนั้น ให้มันหนาวได้ไงเนาะ ตกลงมาแล้วมันละลายเป็นน้ำแข็งหมด เกาะเป็นก้อนก้อนอย่างกับห้องฟิตอะ <laughs> แต่วันนี้ไม่หนาวนะหนึ่งองศาสององศา ปากลอกปากแตกไปด้วย ชมบรรยากาศข้างล่าง วันนี้อยู่แต่บนเขา วันนี้เส้าหลินลงเขาแล้ววันนี้ <laughs> อยู่บนเขามาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ น้ำแข็ง ไงพี่น้องขาวเบิดเอาละ น้ำในคลองมันแข็งไหมวะ
ไม่น่า
มันไม่น่าแข็งหรอกอากาศมันร้อนขึ้น ถ้าแข็งมันลงไปเดินได้ โอ้
เสี่ยงเลยนะบัดนี้
แสบตาเลย
ถ้าลงไปเดินตอนนี้ก็เสี่ยงแล้ว
จุ๋มเลย <laughs> น้ำไม่น้ำธรรมดาน้ำแข็งน้ำเย็นด้วยข้างล่างไงอย่างกับห้องฟิตอะ
เสี่ยงจมน้ำ น้ำเย็นเลย
ไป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  บรรยากาศข้างล่างพี่น้อง เอ้ยเป็นน้ำแข็งมาแล้วเหรอ อ๋อเป็นอยู่แต่มันไม่เป็นเยอะ มันเป็นแต่ตรงที่มันหนาๆ อาทิตย์ที่แล้วแถวนี้มันเป็นหมดเลย
โอ้
เต็มหมดอ่ะ
ลอยอะไรไปไต่เดินวะน่ะ
ไม่รู้แมว ละลายหมดแล้วนะ อาทิตย์อาทิตย์ก่อนนี้เต็มหมดเลยที่ผมถ่ายคลิปลงอ่ะแข็งเป็นพลานไปเลย ลงไปไม่ได้แล้วแตกปุ๊เลย
ว่า
มันอันนั้นมันละลายข้างล่าง
อ๋อใส่เสือขยะ เกาหลีก็มันมักง่ายแบบนี้ก็
มีเหมือนกันแหละ ครับ น้ำแข็งในคลอง อ่า สวยสวยพี่น้อง คันหน้าหนาว คันหิมะตกแล้ว ภูเขามันจะขาวเป็นรูปเป็นรูป ขาวโพลนไปหมดนะ คันที่มันยังบ่ละลายอะ หนาวสวยงาม
มาเดินฝั่งนี้
เฮ้ยชะ
ฝั่งนู้นแหละฝั่งนู้นแหละ
ฝั่งนี้ตัว ไม่ใช่บ้านเราได้เดินฝั่งโน้น <laughs> ถ้าบ้านเราเดินฝั่งโน้นอยู่
แต่ทางมันทางมันเดินยาก
<laughs> มันเละไงมันไอ้นั้นน้ำแข็งเดินได้อยู่ ทางนี้พี่น้องเป็นน้ำแข็งเออแต่ว่า ผู้อายเหยียบน้ำใส่กันรถก็ได้ อุ๊ย บรรยากาศบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้อง ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีใต้ เป็นเมืองที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันอยากมาเที่ยว อยากมาเที่ยวอยากมาทำงานพี่น้องเอ้ย คันมาได้นี่ก็ คือว่าล่ะ ผู้มาได้ก็ หาเงินกลับบ้านกัน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย สะ โอ้ จืดแฮง หิมะมันละลายพี่น้องเอ้ย เป็นตมเป็นหิมะ เป็นตมไปหมด โอ้ เหม็นขี้งัว พี่น้อง ขาว แต่หิมะเด่น ไอ้ตอนนี้เป็นน้ำแข็งแล้วล่ะ ตกมาใหม่เป็นหิมะอยู่ ตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปแล้ว ขาวโพลนไปหมดเลย แต่กี้ตรงนี้จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนา เอาผู้ใดเอารองเท้าสกีมาทิ่มไว้นี่บัด หมดประโยชน์คักปานนั้น <laughs> อิ๊ย เอาพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ